ชั่ว ข้าศึกมันเข้ามาฆ่ามาฟันพระเผาวัดเกลี้ยงเรียบ ไม่เหลือ ผลสุดท้าย กว่าไทยจะได้รับพุทธศาสนาเข้ามาจากลังกา อีกตั้งไม่รู้กี่ร้อยปีภายหลังจากนั้น พูดเรื่องนี้ทำไม พูดเรื่องนี้ก็เพื่อจะบอกว่า เมื่อพระพุทธศาสนามาเจริญรุ่งเรืองอยู่ในสุวรรณภูมิ และมีประเทศไทยเป็นศูนย์กลางนี้ มีเพื่อนบ้านของเราคือพม่านับถือพุทธด้วยกันลาวนับถือพุทธด้วยกันกัมพูชานับถือพุทธด้วยกัน ไทยเป็นจุดศูนย์รวมที่สำคัญที่สุด แต่ท่านเชื่อไหมครับว่า มันก็เป็นจุดเปราะบางที่สุดของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย เพราะอะไรครับ เพราะพระสงฆ์องค์เจ้า นอนหลับไม่รู้นอนคู่ไม่เห็น หลายวัดเวลานี้ สั่งจาน เอ เอส ที วี ไปให้ลูกวัดดูกันเพลิดเพลิน หลายวัดเวลานี้เป็นจุดศูนย์รวม ให้คนมาพร้อมกันแล้วขึ้นรถบัสเพื่อมาชุมนุมต่อในทำเนียบรัฐบาล หลายวัดเปิดโอกาสให้คนพวกนี้ไปตั้งวงสนทนาปราศัยปลุกระดม แล้วเป็นไงครับ ที่ผมต้องการบอกนั้น พระท่านไม่รู้เลยหรือว่าในทำเนียบรัฐบาลนั้น เขามีแกนนำสำคัญที่เรียกว่าสันติอโศก และสันติอโศกนั้นนุ่งเหลืองจริง โกนหัวจริง แต่ไม่โกนคิ้ว และวัดปฏิบัติของเขา ชัดเจนที่สุด ศาสดาของเขา ไม่ใช่พระพุทธเจ้า ศาสดาของเขาคือเทวทัต เพราะว่าเขาประกาศลัทธิว่าคนของเขาดีกว่าพระในศาสนานี้ในทุกวันนี้ เพราะอะไรหนึ่ง พระพุทธในเมืองไทยทุกวันนี้กราบไหว้พระพุทธรูปซึ่งเป็นเศษอิฐกากปูน ไม่มีประโยชน์สอง พระในพุทธศาสนาทุกวันนี้ขี้เกียจเช้าเอนเพลนอนบ่ายพักผ่อนค่ำจำวัด นี่นี่เขาว่าอย่างนี้นะ เขาว่าอย่างนี้นะท่านได้ยินมั้ยมั้งไม่ทราบอะ สาม เขาบอกว่าพระในฝ่ายเถรวาทเราทุกวันนี้ เสกน้ำมนต์พ่นน้ำหมากมอมเมากันด้วยไสยศาสตร์นี่คือข้อกล่าวหา ของสันติอโศกมีเหตุผลน่ารับฟัง ของเขาเขาบอกว่าเขาถือศีลเรียบร้อย แต่ถ้าว่าเขาเกินไป เกินไปตรงไหนเกินไปตรงที่ว่าไม่กินเนื้อสัตว์ ลัทธิไม่กินเนื้อสัตว์หรือมังสวิรัติเป็นลัทธิที่เทวทัตขออนุญาตพระพุทธเจ้ามาแล้ว ขอเป็นประมุขสงฆ์ ขอว่าพระในพุทธศาสนาต้องไม่กินเนื้อสัตว์พระพุทธเจ้าบอกว่ามากเกินไปเทวทัต เราเป็นพระ มีอาชีพอยู่ได้โดยการขอ เพราะฉะนั้นจะเนื้อสัตว์หรือไม่เนื้อสัตว์เป็นภัตตาหารได้จากบิณฑบาตก็ ฉันก็ไปเถอะ มันแยกกันชัดอย่างนี้แต่ไอ้พวกเทวทัตกำลังรุ่งเรืองอยู่ในทำเนียบรัฐบาล และถ้าการชุมนุมสำเร็จผล ไอ้ลัทธินี้จะเกิดขึ้นมาเติบใหญ่เทียบเท่ากับมหานิกายเทียบเท่ากับธรรมยุตต่อไปก็แข่งสังฆราชใครอยากได้รักรักพงเป็นสังฆราชเชิญเลย แต่คนเสื้อแดงไม่เอา และคนเสื้อแดง ต้องเตือนพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาทั้งธรรมยุตและมหานิกายของไทยว่า ภัยแท้จริงของศาสนาพุทธในประเทศไทยคือคนพวกนั้นเขาแปลธรรมผิดเพี้ยนอธิบายธรรมผิดเพี้ยนและโพธิรักษ์หรือนายรักรักพงศ์อ้างว่ารู้ธรรมด้วยตนเอง อ้างว่าเป็นพระสารีบุตรกลับชาติมาเกิด โกหกตั้งแต่ตัวศาสดามันนั่นแหละลงมาจนถึงสาวก ทีนี้ก็จะจบแล้ว ต้องกราบเรียนว่าที่พูดนี้เพื่อเตือนจิตสะกิดใจ ว่าท่านจะนอนหลับไม่รู้นอนคู่ไม่เห็นบอกว่าให้การเมืองอย่าเอามาเข้าในวัด การเมืองต้องไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแล้ววันหนึ่งไอ้สันติอโศกมันจะมาบังคับบัญชาท่าน จำไว้ วันหนึ่งท่านจะต้องไปทำอย่างเขาคือนุ่งเหลืองโกนศีรษะแต่ว่าไม่โกนคิ้ว แล้วเป็นยังไง ทีนี้ก็ได้กราบรักรักพงกันสนุกไปละ ทั้งสามประกาศเรียนว่านี่คือหัวใจที่ชาวความจริงวันนี้จะฝากไว้ในวัดสวนแก้วเพื่อแพร่ไปสู่พี่น้องพุทธศาสนิกชนและพระภิกษุสงฆ์ไทยทั้งประเทศเวลาผมหมดเพียงแค่นี้แหละครับ